มาดูรถ เอ็ม ที สิบ นะครับ ของเจ้าของรถเจ้าของรถ พี่
ครับผมสวัสดีครับผม
บ๊อบบี้ เอาแนะนำรถหน่อยครับทำไมถึงเลือกรุ่นนี้ฮะ
ก็ตอนแรกจะเอาไฮยาบุสะไปดูงานมอเตอร์โชว์แล้วก็ปรากฏว่าไอ้ตัวนี้มันโปรโมชั่นมันแรง แล้วเราก็ชอบเสียงเครื่องมันอยู่แล้วเสียงเครื่องมันเป็น crossplane ก็ก็เลยเปลี่ยนใจมาเอาตัวนี้แทนไฮยา
อ่า crossplane ก็คือเป็นเครื่องเดียวกับ อาร์ วัน
ใช่ใช่เป็นเครื่อง อาร์ ซี พี โฟร์ เป็นรหัส crossplane ครับผม เสียงมันจะแปลกๆ
อ่า
เสียงมันจะไม่เหมือนรถพวก เอส พันอะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนสี่สูบเรียงปกติ
มันจะเหมือนพวกสองสูบผสมกับสี่สูบอะไรประมาณนั้นเหมือนพวกดูคาตี้
ใช่ อ่า ถ้าเกิดให้คล้ายหน่อยจะเหมือน วี โฟร์ จะเหมือน วี โฟร์ จะเหมือนพวกอะไรพวกที่มันเป็นแบบ อ่า วี โฟร์ สี่สูบ
อ๋อ
มันจะวางข้อเหวี่ยงมันจะคล้ายๆกัน ใช่
ดูรอบๆ อันนี้มีมีทำอะไรแต่งอะไรไปบ้างฮะ
อ่า แต่งเหรอ แต่งมีมีสองอย่างมีแฮนด์ไลโซมา กับท่อท่องานไทย
แฮนด์ทำไมทรงมันเชิดๆนะ
อ่า มันเป็นแฮนด์ยก อ่า มันแฮนด์แฮนด์แฮนด์อ่าทรงเฉียงหน่อย มันจะเป็นทรงแบบทรง stunt อะแฮนด์ทรง stunt แต่ให้เขากดลงมาหน่อยหนึ่งละ จริงๆมันเตี้ยกว่าของเดิม ของเดิมแฮนด์มันสูงกว่านี้
เอาเตี้ยวของเดิม
ใช่เตี้ยนิดเดียวแบบหลักมิลไม่ได้แบบหลักเซน
แล้ว feeling การขี่อะก้มขึ้นหรือว่า
ก้มขึ้น ก้มขึ้นเลย แล้วก็ ไม่รู้มีความรู้สึกว่าเหมือนกับเพราะแฮนด์มันเบากว่าเดิมมั้ง มันก็เลยหัวมันเบารู้สึกว่า
สนแหละ
อ่า
หัวมันเบาลง
เริ่มสนรถคนอื่นรถน้อง
ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า ใช่
แล้วมีตรงไหนมีท่อ
มีท่อท่อท่องานไทย ท่องานไทย ยังไม่มีปัญญาซื้อของแท้
แต่ว่า แต่ว่าตัดแคทแล้ว
ตัดใช่ตัดแคปแต่คือไอ้เครื่องตัวเนี้ยมันเป็นเครื่องรีดแรงบิด มันจะไม่เหมือนพวกสี่สูบปกติที่มันจะเป็นเดินตรงได้เลย ไอ้ตัวเนี้ยมันต้องมีคอบอมเพื่อที่ว่าแรงบิดมันไม่หาย
อ๋อ
ถ้าเดินตรงเลยแรงบิดมันจะหาย มันต้องมีคอบอมตัวนี้ช่วย
อืม
ใช่
อันนี้ท่อจากร้านไหนเนี่ย
เอ็ม ที Shop ครับ เอ็ม ที Shop
อ๋อ เอ็ม ที Shop นะครับ
ใช่ใช่ร้านดังร้านดัง
เอ็ม ที สิบ ก็ต้องทำที่ เอ็ม ที Shop
ใช่ใช่ใช่
ๆมามา meeting ไม่ล้างรถอะไรเลยเหรอ
โห
ไม่ได้ล้างรถเลยไม่มีเวลาล้างเลย
เกอะ
ให้เกียรติงานเลย
เกอะเกอะเลยฮะ
อ๋อนี่ภูมิใจหนึ่งทะเบียนทะเบียนตรงรุ่นนี่สิบสิบสิบ
เอาไหน
ไปจองมาเลย
สตาร์ทโชว์หน่อยฮะ
อ่ะตาโชว์
เฮ้ยนี่ล้อคาร์บอนด้วยนี่หว่า ธรรมดา
โชว์สตาร์ทนะ
เลยรุ่นนี้แหละที่บอกคันเร่งไวๆ
โอ้ เสียงยังดุ
คันเร่งเนี่ยทันขี่ง่ายกว่า
<laughs> เสียงแสบดากมาก
ใช่ คือมันมันจะแตกต่างกันที่นี่ด้วย มันจะมีอ่าเขาบอกว่าโหมดหนึ่งกับหนึ่งสองสามอ่ะ ถ้าโหมดหนึ่งเลยอ่ะอ่าไอตัวเนี้ยมันมีวาล์วแปรผัน โหมดหนึ่งอ่ะมันจะวาล์วมันจะไวกว่า มันจะเหมือนลิ้นลิ้นเร่งอะไรประมาณเนี้ยเสียงมันจะคนละเสียงกับเมื่อกี้ที่เบิ้ลตอนแรกเลย
อ๋อคือ
เสียงมันคนละเสียงเลย
คือพอรอบ
ม้ามันไม่เท่าเลย
รอบถึงวาล์วถึงจะเปิด
ใช่ใช่ เออ
แล้วปกติขับโหมดไหนครับคันนี้
อ่า อันนี้ขึ้นอยู่กับว่ามีคนซ้อนหรือเปล่า
อ๋อ ปกติปิด traction ใช่ไหม
ปิด traction ปิด traction
<laughs>
ดูตีปิด traction
เอามีอะไรฝากถึงคนที่อยากจะซื้อรุ่นนี้ว่า
อ๋อ
อ่าคำแนะนำหรือว่า ข้อควรระวัง
โอ้โหเขาควรระวังก่อนเลยแล้วกันก็มันรถมันมันมันแรงรถแรงบิดมันเยอะ มันจะแบบเอไอยกล้อเอไอยกล้อเลยอะ มันมันไวมากแล้วก็แบบถ้าคนออกรุ่นนี้อ่ะโฉมใหม่ออกแล้ว <laughs> โฉมใหม่ออกแล้วไปซื้อโฉมใหม่อย่าไปซื้อโฉมนี้
<laughs>
ตอนนี้โปรโมชั่นมันแรงอยู่แต่รอกัดใจซื้อโฉมใหม่ไปเลย ก็นั่นแหละ
ไม่มาสายมอไซค์แล้วเหรอ
ครับครับผม
ครับก็
อ่าคือเสียงเนี่ย
ประมาณนี้ครับ
ครับผม
เอาเจอกันใหม่
เจอกันใหม่ครับผม
คลิปหน้า มารีวิวรถรุ่นอะไรกันต่อ สวัสดีครับ อันนี้ฝากพี่บ๊อบบี้ไว้ด้วยเพราะมีช่องใช่ไหมครับ
ดีครับผม โอ้ยไม่ไม่เลิกทำแล้วครับเลิกทำ
โอเค ได้ครับ ปิดคลิป